ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมกำลังตอบคำถามแฟนรายการเรื่อง มะพร้าวท่านอยากจะรู้เรื่องมะพร้าวนะครับผมก็ตั้งชื่อเรื่องว่า รู้เรื่องมะพร้าว คุยกับท่านไปแล้วว่ามะพร้าวมันมีกี่ชนิดกี่ประเภทระยะปลูกเท่าไหร่แล้วก็ธรรมชาติของมะพร้าวนั้นมันเป็นอย่างไรนะฮะ คราวนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่อง ภูมิประเทศที่ท่านจะปลูกมะพร้าว นะฮะว่าท่านจะต้องตระเตรียมยังไงและก็การเตรียมดินที่จะปลูกมะพร้าวเนี่ยเราต้องเตรียมการอย่างไร มันจึงจะเกิดความประโยชน์เกิดประโยชน์แล้วก็ประหยัดในอนาคตนะฮะ ท่านผู้ฟังครับ ท่านต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่เราจะปลูกมะพร้าวเนี่ย เราอยู่ที่ลุ่ม หรือเราอยู่ที่ดอน ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ที่ลุ่ม เราก็ตามมาตรฐานการทำสวนในที่ลุ่ม คือ การที่จะต้องทำคันสวน ล้อมรอบพื้นที่ เพื่อป้องกันน้ำท่วมให้ได้ นี่ แต่ว่าที่คันสวนน่ะ เราก็อาจจะเอามะพร้าวไปปลูกนะ แต่ว่า เราจะปลูกมะพร้าว ในลักษณะที่เรียกว่า จับคันสวนไว้หรือบางคนก็เอากล้วยไปปลูกก็แล้วแต่ และ ในตัว ร่องสวนก็จะต้องยกร่อง เพราะฉะนั้นระยะถ้าเผื่อท่านปลูก มะพร้าว สมมติท่านจะปลูกกลางร่อง นะฮะเพื่อความสะดวกในการทำงาน เราก็อาจจะ กะระยะร่องต่อร่องตรงกลางร่องนะให้ได้ระยะหกเมตร นะครับแต่ว่าการจะปลูกชายร่องเนื้อร่องอะไรนี้ผมว่าท่านรู้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือสวนที่ลุ่ม สวนที่ดอน สวนที่ดอนก็จะตรงข้ามกับที่ลุ่มเลยว่า น้ำไม่ค่อยมี เมื่อน้ำไม่ค่อยมีเนี่ยท่านจะไปลงมือปลูกมะพร้าวเนี่ย นะ ท่านจะต้องเตรียมแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่ว่าก็คือว่า ในพื้นที่เก็บกักน้ำมันมีพื้นที่เก็บกักน้ำได้ไหมถ้าไม่มีไม่ได้ ต้องขุดบ่อไหมต้องปูพลาสติกไหมหรือ ถ้าไม่มีระบบน้ำใต้ดินเป็นยังไง ระบบน้ำบาดาล มีไหม และ ที่สุดเราจะเดินระบบน้ำยังไง นะฮะ น้ำที่จะให้ไปตามท่อตามสาย อันนั้นก็เป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่าเวลาสร้างสวนมะพร้าวทีเนี่ย มันเดินให้น้ำไม่ไหวแล้วมันไกล นะฮะ ก็แปลว่าต้องมีจุด ที่อาจจะเป็นแท้งน้ำหรือแหล่งที่เราดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาให้กับสวนมะพร้าวของเรา แต่ถ้าเป็นสวนมะพร้าวในที่ลุ่ม มันก็เหมือนพืชผักแหละครับ เราก็เอาเรือนะลงเลยแล้วก็ลดได้สบายๆแบบนั้น นะ ทีนี้การเตรียมที่ดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะพร้าว เราจะต้องปลูกช่วงแรกคือมะพร้าวต้นเล็ก มะพร้าวยังไม่ให้ผลผลิต และมันนานนะ มะพร้าวเนี่ยกว่าจะให้ผลผลิตเนี่ยมันตั้ง สี่ห้าปีนะ นะหรืออย่างบางคนก็อย่างเร็วก็สามปี แต่ลูกศิษย์ผมเขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมนั้นเขาบอกว่าสองปีครึ่งเขาเอาเอาอยู่ ให้ลูกแล้วได้แล้วเพราะว่าเขา หนักปุ๋ยเขาบำรุงเต็มที่ แต่โดยทั่วไปให้มาตรฐานก็มะพร้าวน้ำหอมก็สักสามปี มะพร้าวแกงก็สักสี่ปีนะครับก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับที่จะเริ่มให้ลูกให้ผล เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการพื้นที่ปลูกเนี่ย ในขณะที่เราได้ ต้นมะพร้าวมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่มีความจำเป็นจะต้องเอามะพร้าวลูกเล็กๆไปปลูกในแปลงแล้วรอให้มันโตในแปลงไม่จำเป็น นะครับท่านอาจจะปลูกใส่เข่ง นะหรือท่านอาจจะปลูกใส่ภาชนะอะไรไว้แล้วก็ให้ต้นเนี่ยมันโตพอสมควร เราดูแลในระยะพื้นที่เล็กๆสมมติมีสักร้อยสองร้อยต้น ถึงเวลาไปลงเนี่ยต้นก็โตพอสมควร นะครับและมะพร้าวมันเป็นพืช ใบเลี้ยงเดี่ยว รากมันเป็นระบบรากฝอย นะฮะและมะพร้าวจุดอ่อนก็คือว่าอย่าให้ยอดเสีย ถ้ายอดเสีย ยอดใหม่ไม่เกิดตายทันที นะครับหัวใจมันอยู่มันอยู่ตรงนั้น นะครับท่านผู้ฟังครับทีนี้การเตรียมดินเตรียมแปลงเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเผื่อว่าเราไปปลูกในที่ที่หญ้ามันรกๆหญ้ามันงามเหลือเกินอันนั้นแหละดี ดีตรงไหนเราหญ้ามันงาม โอ้แสดงว่าดินมันดี แต่เราจะต้องมีมาตรการในการกำจัดวัชพืช กำจัดหญ้า ทำไงครับ เอาให้มันงามมา เสร็จแล้ววันไหนแดดดีๆ ถ้าเอายาเผา ก็กลูโฟซิเนตฉีด นะแต่ถ้าเอา ให้เด็ดขาดตายถึงรากถึงเหง้าหัวไหลใต้ดิน ก็ใช้ไกลโฟเซต ฉีดไปไม่ตายปุ๊บปั๊บ แต่ว่า สามวันเริ่มเหลืองเจ็ดวันเริ่มเหลืองมาก และหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟุบ นั่นหมายความว่า ท่านจะใช้ยาอะไร ท่านจะต้อง สำรวจ ว่าในที่ที่เราจะปลูกเนี่ย มันมีวัชพืช ชนิดไหนบ้างที่มันขึ้นมา ถ้าเป็นวัชพืชฤดูเดียว อันนี้ก็เร็วหน่อย นะฮะวัชพืชล้มลุกอะ เมล็ดร่วงก็ขึ้นใหม่อย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้าเป็น วัชพืช หลายฤดู มีรากมีเหง้ามีหัวมีไหลอยู่ใต้ดินมีเช่นแห้วหมูหญ้าคา อะไรพวกนี้นะครับ อย่างนี้ต้องเน้นไกลโฟเซตเลย แต่ถ้าเอากลูโฟเซตต้องฉีดแล้วฉีดอีกฉีดแล้วฉีดอีกตายแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ตายอยู่อย่างนั้น นะผมว่านะ พอฉีดไปแล้วล่อให้มันขึ้นมาอีก ให้น้ำให้ชุ่ม ฉีดแล้วไถกลบพอไถกลบ หลังเมื่อเมื่อหญ้ามันฟุบนะไถกลบ ไม่เสียเวลาแล้วครับเพราะว่าเวลานี้เราก็เอามะพร้าว ไปบำรุงรักษาให้เป็นวัยรุ่น อยู่อีกที่หนึ่ง เราก็ฉีดยาง่าย เราก็ หลอกล่อ ไถกลบแล้วหล่อเอาน้ำให้ พื้นที่เรามันก็จะมีวัชพืช ขึ้นมาใช่ไหมมันจะขึ้นมาอีก พอมันขึ้นมาอีก อย่ารอให้มันออกดอก นะฮะต้นกำลังอ่อนๆนั่นแหละ ฉีดพ่นเลยครับ จะเป็นไกลโฟเซตจะเป็นกลูโฟซิเนตเชิญ ตามสบาย เอาสักสองครั้งนะ เกลี้ยงเลยครับเนี่ย นะวัชพืชที่จะขึ้นใหม่ก็คือปลิวมาจากที่อื่น เมล็ดปลิวมาจากที่อื่นนอกนั้น ถ้าเราปราบได้มาตรฐานมันจะหมดแหละ ใช่ไหม ต่อจากนั้น ต่อจากนั้นก็คือว่า เราก็ บำรุงดิน เราก็ไปหาปอเทือง นะ ไร่หนึ่งก็สักห้ากิโลกรัม ต่อไร่ นะครับหว่านลงไป ห้าถึงเจ็ด กิโลต่อไร่นะ หว่านลงไป แล้วจะไปหาเมล็ดจากไหนเดี๋ยวนี้ร้านเคมีเกษตรบางร้านก็มีขาย แต่ไปขอก็ที่กรมพัฒนาที่ดินอันนี้ก็ต้องรอนานเข้าคิวถึงเวลาแล้วเขาจะเรียกเขาก็จะให้มาห้าสิบกิโลเราก็ต้องมาปลูกมาขยายพันธุ์ไว้เองส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งพอปลูกไปได้สี่สิบห้า ถึงห้าสิบวัน เราก็ไถกลบ พอไถกลบไปแล้วอีกสิบห้าวันเราก็ปลูกได้เลย บางคน เขาไถกลบเสร็จ นะทิ้งไปสิบห้าวัน เขาหว่านใหม่ครับ เอาปอเทืองหว่านอีกรอบนึง โอ้อย่างนั้นละสุดยอดเลย ถ้าได้สักสองครั้งนะแต่นี่ทฤษฎีนะปฏิบัติเดี๋ยวเวลาท่านจะทำอย่างไรนั้นก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคุยให้ฟัง นะครับ อันนี้ก็ตามหลักการ คราวนี้พอถ้าได้อย่างนี้เนี่ยวัชพืชมันก็จะหมด นะครับและมันก็จะเกลี้ยง นะแล้วแล้วแล้วมะพร้าวเนี่ย ก็จะได้ปุ๋ยพื้นฐาน มีธาตุอาหารทั้ง เอ็น พี เค แต่อาจจะไม่มากเนี่ยเราต้องใส่เติม นะแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนแมงกานีสสังกะสีเนี่ยมีครบ แต่ว่า เราก็ควรจะเก็บดินเนี่ยไปตรวจ ก่อนลงมือปลูกตรวจอะไรฮะ ตรวจอินทรีย์วัตถุ พอเพียงหรือยังถ้าไม่พอเพียงเราต้องไปหาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาเพิ่ม นะและค่าความเป็นกรดด่างเป็นยังไง ถ้าเป็นกรดจัดเราก็ไปเอาปูนขาวปูนมาลปูนโดโลไมต์มาเติม ก็ได้ธาตุแคลเซียม เพิ่มเติมเข้าไปด้วยถ้าโดโลไมต์ก็ได้ทั้งแคลเซียมแมกนีเซียม นะซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง เติมเข้าไปด้วย พอพร้อมที่จะลงมือปลูก เราก็ไปเอาต้น กล้าของมะพร้าวที่เราเพาะไว้ในเข่งในหลัวในภาชนะต่างๆที่ต้นโตพอสมควร นะครับอย่างน้อยก็ถ้าเป็นผมนะเอาให้ชัวร์ๆไม่ต้องไปนั่งดูแลในสวนเยอะ ปลูกไว้เฉพาะที่พอมันสูงขึ้นมาสักประมาณเมตรหนึ่งก็เอามาละ เราก็เอามาลงปลูกได้แล้วปลูกยังไงดูแลยังไงติดตามต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ สามหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร